มาเปิดกล่องแคคตัสที่สั่งซื้อออนไลน์กันเถอะ และมาลงปลูกพร้อมกันนะครับ ค่อยๆเปิดกล่องอย่างเบามือนะครับ ส่วนตัวแล้วจะชอบให้พ่อค้าแม่ค้าจัดส่งแบบถอดรากนะครับ เพราะว่าสะอาดและง่ายต่อการดูแลครับ ไม่เสี่ยงติดเชื้อด้วย น้องๆปลอดภัยทั้งคู่นะครับ อันดับแรกผมก็จะทำความสะอาดเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตัดแต่งรากให้เรียบร้อยนะครับ ทาผงเร่งรากอีกเช่นเคยนะครับ แล้วผึ่งไว้ให้แห้ง หนึ่งถึงสอง วันครับ เมื่อแผลแห้งแล้วก็สามารถลงปลูกได้ครับ อันนี้จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะ กาบมะพร้าวรองก้นกระถางครับ เครื่องปลูก สตาร์เกิลจีป้องกันแมลง ออสโมโคเล็กน้อย ใส่น้องลงไปได้เลยครับ เคาะๆนิดหน่อยนะครับ จัดทรงนะ แล้วก็อะคาดามะ ป้ายแท็กอย่าลืมนะครับ สามารถโชยน้ำได้เล็กน้อยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ นำไปวางไว้ในพื้นที่ที่มีแสงแดดรำไรก่อนหนึ่งอาทิตย์นะครับ แล้วค่อยเพิ่มแสงให้เขาครับ รวมถึงน้ำด้วยนะ ค่อยๆโชยน้ำก่อนนะครับ ในช่วงแรกอย่าเพิ่งรดชุ่มล่ะ แล้วพบกันใหม่ครับ